NN Workshop สวัสดีค่ะ วันนี้พามาดูงาน Nissan March นะคะ คุณลูกค้าทักแชทเรามานะคะ แล้วก็ส่งภาพมาให้ดูว่ามีน้ำมันรั่วหยดตรงนี้นะคะ คาดว่าน่าจะเป็นน้ำมันเกียร์ค่ะ เราก็เลยแนะนำให้คุณลูกค้านะคะนำรถเข้ามาให้เราเช็คดูก่อนค่ะ เบื้องต้นนะคะ เราก็ได้ทำการเช็คก็เห็นว่าเป็นที่ซีลเพลานะคะ แต่ว่าตรงเนี้ยค่ะ เราจะต้องเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเกียร์ด้วยค่ะ แล้วด้วยระยะรถนะคะที่จะ แปดหมื่น กิโลแล้วเนาะเราก็เลยแนะนำให้คุณลูกค้าค่ะเปลี่ยนกรองเกียร์ไปด้วยเลยนะคะ อันนี้ก็เป็นสภาพภายในแคลงเกียร์นะคะ ในอ่างเกียร์ค่ะ อันนี้ที่เห็นอยู่จะเป็นแม่เหล็กนะคะ ที่เอาไว้ดูด พวกเศษเหล็กต่างๆนะคะ ที่เข้ามาผสมปนเปอยู่ในรถของเรานะคะ แล้วก็เพิ่มเติมนะคะ เราตรวจเช็คพบลูกหมากปีกนกค่ะ ที่การเสื่อมสภาพนะคะ เราก็เลยทำการ เช็คราคาแล้วก็รวมราคาเรียบร้อย ก็ปกตินะคะ เวลาที่เราเปลี่ยนลูกหมากปีกนกอะค่ะ รถหลาย ๆ รุ่นจะเป็นการอัด เราก็จะรวมราคาพวกลูกหมากปีกนกบูชปีกนกแล้วก็ค่าอัดต่างๆนะคะ รวมกันแล้วก็เทียบกับว่าถ้ามาทั้งปีกเนี่ยอันไหนถูกกว่ากันคุ้มกว่ากัน อันนี้ก็คือแนะนำเป็นทั้งปีกค่ะ จะคุ้มกว่านะคะ อันนี้ก็เป็นของใหม่เลย รับประกันให้ หนึ่ง ปีค่ะสำหรับปีกนกนะคะ ทั้ง สอง ปีกค่ะ ตอนนี้เราก็ประกอบรถเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็มาตรวจเช็คค่ะว่าจุดที่เราใส่ไปเนี่ยเรียบร้อยดีหรือยังนะคะ ประกอบเรียบร้อยดีหรือยังนะคะ ปีกนกด้านซ้ายปีกนกด้านขวานะคะ เรียบร้อยปกติดีเลย เราก็ทำการสตาร์ทค่ะสตาร์ทเช็คนะคะ ว่ามีน้ำมันที่เราได้ทำไปเนี่ยมีจุดรั่วซึมออกมาอีกหรือเปล่านะคะ เราก็สตาร์ทเช็คทิ้งไว้เลยค่ะ แล้วหลังจากนี้เราก็มาดูกันนะคะ ว่าอะไรที่เราเปลี่ยนไปมีอะไรบ้างนะคะ ที่เห็นอยู่นี่เป็นประเก็นแข้งนะคะ แล้วก็กรองเกียร์ตัวนอกกรองเกียร์ตัวในนะคะ แล้วก็ซีลเพลาค่ะ แล้วก็ลูกหมากปีกนกของเก่านะคะ ทั้งหมดนี้นะคะ เราจะทำการเก็บไว้เป็นหลักฐานให้คุณลูกค้าดูนะคะ ว่าเราได้ทำการเปลี่ยนไปแล้วค่ะ และนี่นะคะเป็นขั้นตอนการทำงานของอู่เรานะคะ ท่านใดสนใจเข้าใช้บริการนะคะ สามารถทักแชทนัดซ่อมโทรมาได้เลยนะคะ ขอบคุณที่รับชมและสวัสดีค่ะ